มอบตัว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยสิงกับผนังเยอะ
เอาเนสมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่านู้นแต่ก่อน
โพสหน่อยโพสหน่อยเป็นนางแบบหน่อย ไปเรื่อยๆค่ะหนึ่งสอง
นั่นไงพี่ก้อยนั่นไงนั่นไง
ไป ไป ไปโทษนะบิดตัวอย่างนี้ อ่ะ
ไม่
หน้าไปหากระจกเลยโยกไปอีกอันหลังนิดนึงอีกมองอาถูกหนึ่งสองก้มหน้านิดๆดี อ๋อมือยังหงิกมือมือยังงออ่าแตะแนบก้มนิดนึง ดีเท้าเอวดิคะข้างหน้าโอเคนิ่งแอนหลังนิดๆเชิดหน้าหน่อยนึง ซ้ายมองกล้องงานนะคะนิ่งๆปล่อยปากนิดนึง
โอ้โหขอโทษอะไรอะไรพี่บอลทำอะไรอะไรมืออะไร
โอเค
อ่า
อ่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้เพชรให้ เดี๋ยวเอาไม้ให้
ได้
โอเค
ไปพร้อม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยู่อยู่ร่องกลาง โอเคครับได้ครับ
พี่ตู่เร็วพี่ตู่
โอเคครับได้ครับหนึ่งสอง
มิวเดี๋ยวมานี่นะมิว
ดีนะครับ ลูกครับ
พี่ตู่ให้เน็ตเลย
มือขึ้นมามือข้างอ่าครับผม
มานี่เลยนะ
ครับหนึ่ง
แป๊บนึงนะจานแป๊บนึงนะเอาไม้
โอเคนะครับ
เน็ตถือไม้แล้วลูก
รูปหนึ่ง
อ๋อมีไม้ด้วยมีไม้ด้วย
เออ
อ๋
โอ้โห
โอ้โหเว้ยได้รู้
อเยี่ยม เป็นอันนี้
อ่าโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวก็ขอก็นี่ ก็นี่มา เอากำแพงมาก่อนครับ เอาผมได้ครับผมได้ได้ครับ ครับหนึ่งสองรูปหนึ่ง
เดี๋ยวเอาพระเอกนางเอกมานี่นะ
อ่าได้ครับ ดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ดี กางขามาทางนี้เยอะ อ่าโอเค หนึ่งสองตาโตนิดนึงเหมือนร้องเพลงท่อนใดท่อนหนึ่งที่น่ารัก
มีเสียงเลย
ดีแล้วอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีตาโตๆด้วยอ่ะฮะอ่ะฮะ ไป อีกทีนะหลานเอ็นหลังไปนิดนึงอ่าแล้วเชิดได้นิดนึง สวยงามหนึ่งสอง บิดตัวมานิดเดียวบิดตัวไอ้
เสียงหน่อยไหมขอเสียงนิด
โอเคหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
มิว แล้วอย่ามากันนะตรงนั้นน่ะนักข่าวอ่ะ
พี่เนทขอกล้องนี้กล้อง
มิวมาหาอาหน่อย
เอาเอาไม่ลงเออโอเคโอเค ได้เน็ต ขอบคุณครับเน็ต
ไอเอกว่าเข้ามาหาหน่อย
ขอบคุณครับเน็ต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งสอง
ขาใครวะ
พี่แอมอยู่ไหนแล้ว พี่แอมไปไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่อา
คือคือเหรอ
เออเหมือนอยู่นะ
อันนั้นจะกินไม้ใช่ไหม
อ้าปากหนึ่งก็หมดแล้ว
อดีอดี
คิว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 เนสคิวเนสคิวเนส
สองจกไว้ได้ไหมล่ะ คิวไปอยู่ทางนี้มุมได้ทางนี้
พี่แอมถ่าย
ทำไมวะ ไม่ทำไม
หนูลูกหนูลูกหนูลูกขอลูกคู่หน่อย
นี่ใครเดียวกัน
นะคะหนึ่งสอง อีกลูกนะ หนึ่งสอง จัดไป
ไอเนส
ไม่คิว
เอา ไปดูวัน fitting บ้าง
เออวัน fitting ก็ถึงนะ
สรุปว่าอันเดียวกัน
แกกินข้าวยัง ไม่ถูกกันค่ะ
ไม่ถูกดีดี
โอ้ชีวิตจริงหนักกว่าเดิมหนักกว่าในหนัง
เหมือนเล็บติดฟันตลอดเวลา
ไม่ติด คนนี้ใสมากกิ๊กไม่มีฟันไม่มีติดฟันเลย
ไม่มีฟัน
ไม่มีฟันเลยเหรอ
เอยังไง
ทำอะไรพี่ต้องเปลี่ยนเลนมากต้องเปลี่ยนเลน
เออ
จังว่ะ
มันอ้าวมันอ้าว
ชุดวันนี้พร้อมลงจะว่ายน้ำแล้วน่ะ มีเกล็ดเงือก
ทำหน้าอินบทได้ไหม
ร้ายร้ายร้าย อันนั้นไม่ใช่ละ
จะเรียกไหม
อันนั้นจะเคลี้ยงไม้ใส่ ใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นเดินเดินค่อยๆ เฮ้ย
สามลง โลสองสาม ลงลง ครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวัน บวงสรวงซึ่งเราทราบกันดีนะครับเป็นวันที่ยี่สิบสองนี่แหละ วันนี้วันดีวันเลิกงามยามดีนะครับซึ่งเปิดตัว นะเปิดตัวละครเรื่องใหม่ของช่องสามนะครับโดยผู้จัดนะครับซึ่งเป็นทายาท ของภักดีวิจิตรนะครับวันนี้คุณกันภักดีวิจิตรนะครับพร้อมด้วย คุณแก้วนะครับซึ่งเรารู้จักนามว่าคุณแก้วนะครับก็วันนี้ขอขอบคุณพี่น้องชาวนักแสดงทุกท่านครับ หมายประการครับทั้งหมดก็จะ เข้าพิธีบวงสรวงก็เก้าโมงห้าสิบเก้านะครับท่าน
เน็ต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 ลูกเน็ต ยอด
นะครับคุณกันภักดีวิจิตรแล้วก็ คุณแก้วครับ แล้วก็พร้อมด้วยนักแสดงครับคุณการคุณแก้วนะครับแล้วก็นักแสดงนำครับทุกท่านครับตรงที่หมออยู่นั้นครับ
คิดอะไรไม่ออกคุยกับพี่เต่า จ๋ามาครับ
โอ้ยแล้วมันจะชับไหม
คะผู้ชายตรงกลางนะคะ เออ จะได้ยืนถูกค่ะผู้ชายข้างบนผู้หญิงข้างล่างก็เลยนะคะ
แตกเลย
พี่มอพี่มอ
ข
พี่มอ
ากล้องไหนคะ
กล้องไหนครับ
มองกลางก่อนค่ะกล้องกลาง
ห้าสี่สามสองสงครามเพลงนะครับ ห้าสี่สามสองสงครามเพลง
ภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวคะ
ห้าสี่สามสองสงครามเพลง ห้าสี่สามสองสงครามเพลง ห้าสี่สามสองสงครามเพลง
ง่ายกว่าป่ะคะ กล้องไหนต่อไปคะบอกด้วยนะคะพวกเราจะได้มองที่เดียวกันค่ะถึงแม้อาจจะไม่มีเฟรมอยู่ในนั้นนะคะ ตาน้องๆจะได้ไม่หลุด ขอบคุณค่ะ สีฟ้าอะไรสกอตนะคะไหนคะนั่นฟ้าอย่างเดียวสกอตไม่มีค่ะ ค่ะ เอ๊
ห้าสี่สามสองเย้
ฟ้าค่ะ
เย่นะครับเย่ครับห้าสี่สามสองเย้ ห้าสี่สามสองเย้
แป๊บหนึ่งนะคะข้างบนค่ะทุกคนค่ะกล้องบนค่ะกล้องบนอยู่นี่ค่ะกล้องบนค่ะกล้องบนค่ะเห็นนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะทุกคนกล้องหน้าค่ะ
ครับ เอาเย่ไหม เย่นะ ห้าสี่สามสองเย่
ฟินไหมคะฟินไหมคะตากล้อง
ห้าสี่สามสองเย้ ห้า ห้าสี่สามสองเย้ อีกลูกอีกลูก โอเคครับ
<laughs> เสียง
ใครถ่ายพวกเราเอามาพวกเรา ตัวกันเอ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 มา แล้วมันจะได้เห็นรูปไหมคะ ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้กดพี่กดตรงนี้อ่าขอบคุณค่ะ โอเค โอ้เอาละไม่ไหวจะไปแล้ว ไม่ไหวจะไปละ โอเค ใครจะสัมภาษณ์ใครก็แจ้งๆกันเลยนะคะ โอ้ยเหงื่อเป็นน้ำพุไนแองการ่าเลยน้ำตกไนแองการ่าเลยลูกเอ้ย ลูกลูกผู้หญิงมีทิชชู่กันไหมลูกเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมลูกทิชชู่อ่าทีมงานขาขอทิชชู่นักแสดงหน่อยค่ะ
เพิ่นเพิ่น หาน้ำให้น้องหน่อย
ลงไม่ได้หรอก นี่ค่ะนี่ค่ะอ่าลูกๆทิชชู่เลยลูก ตาม character ค่ะ
หนูชอบอยากเห็นใจ
มีพี่เต่าด้วยไงแล้วก็ ค่ะ เต่าด้วยทางนี้ ใช่
คู่กับน้องเบียร์นะ
เอาถ่ายคู่กันคู่กันคู่ ตรง character ค่ะตัวร้าย
เป็นน้องเบียร์เป็นคนดี
มีพี่เนทนะสิ
เฮ้ยค่ายเราไม่มีใครเป็นคนดีทุกคน
อ้าว
โอเค
นี่ค่ายเพลงหรือค่ายโจร
โอ้โห
นี่ค่ายอะไรเนี่ย
อืมร้อนจ้ะ อ๋อสวัสดีได้ยินเสียงใครว่าคุณคุณอยู่ข้างหู
ที่เขาจะสัมภาษณ์นะ
แซ่บ หญิงแซ่บหญิงแซ่บ
จ๋า
จะเป็นลมไหมเนี่ย
ค่ะ